ออกรถไปเนี่ยโอ้โห ปุ่มแต่ละปุ่มที่อยู่ในรถเนี่ยมันคือปุ่มอะไรใช้งานยังไง วันนี้เซลโบมีคำตอบครับ พร้อมแล้วไปเลย แล้ววันนี้ผมอยู่กับ Ford Everest ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ปี สองพันสิบแปด นะครับผมตัวนี้มาแบบหรูหรามากเลย Luxury มากเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าปุ่มแต่ละปุ่มใน Ford Everest คันนี้มันใช้งานยังไงบ้าง เริ่มจากปุ่มแรกเลย อยู่ตรงนี้ เอ สามปุ่มตรงนี้มี การใช้งานยังไงมีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับ ปุ่มแรกนะครับ P แล้วก็จะมีสัญญาณตัวนี้ ตัวนี้เป็นปุ่มเอาไว้ปิดตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ถัดมาปุ่มที่สอง P แล้วก็เป็นรูปพวงมาลัย ตัวนี้จะเรียกว่า Parking Assist นะครับ หรือว่าระบบช่วยจอดนั่นเองนะครับ ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ อยากจะให้ระบบช่วยจอดรถให้นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เรียกว่าปุ่ม tracking control นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบช่วยไม่ให้ล้อล็อกเวลาเจอพื้นถนนลื่นๆนะครับ เวลาเราไปเจอ พื้นที่มีน้ำขังหรือว่าเป็นพื้นโคลนลื่นๆนะครับผมปุ่มนี้ถ้าเราเปิดไว้มันจะช่วยทำให้ไม่ล้อล็อก แล้วก็ทำให้ค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านจุดที่มันลื่นมันไหลตรงนั้นไปได้นะครับอ่ะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว Control Air นะครับผมก็เป็นระบบ Air อัตโนมัตินะครับ มีตั้งแต่ปุ่ม auto นะครับผมปุ่มปรับโหมดความร้อนความเย็นต่างๆนะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงจะเป็นปุ่ม control เครื่องเสียงนะครับ ซึ่ง สมัยนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นบลูทูธหรือว่าจะเป็นพวก Apple CarPlay หรือว่าจะเป็น Android Auto นะครับ ตัวที่มันเป็นเครื่องเล่น ซี ดี ทุกนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะครับ ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ ใช้เปิดเมื่อถึงเวลาฉุกเฉิน เช่น รถจอดเสียกลางทางกลางถนน หรือว่าจอดเสียข้างทางนะครับ ไม่แนะนำให้เปิดไฟฉุกเฉินไปแล้วก็ขับไปนะครับผมเพราะว่ารถที่ตามหลังอาจจะเข้าใจผิดว่ารถคุณ เสียกลางถนนหรือเปล่านะครับ ผมอาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้นะครับ อ่ะมาที่ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของ Ford Everest คันนี้นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นปุ่ม มัลติมีเดีย มัลติฟังก์ชันนะครับผมก็ปุ่มปรับเพิ่มเสียงลดเสียงกดรับสายรับโทรศัพท์หรือว่าปุ่มใช้งานคำสั่งเสียงนะครับ ข้างบนก็จะเป็นปุ่มปรับเมนูต่างๆนะครับ ด้านขวามือจะปุ่มปรับเมนูที่หน้าจอคนขับนะครับ แล้วก็ด้านล่างเขาเรียกว่าปุ่มควบคุม Cruise Control นะครับ วิธีใช้ Cruise Control ก็ง่ายมากเลยนะครับ วันนี้ก็จะไม่ขออธิบายในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ไปดูใช้งานกันได้ในแอปแดงนะครับอ่าแล้วก็สำหรับ Ford Everest นะครับย้ายมาข้างนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Control ที่ใช้ควบคุมระบบไฟ หน้ารถทั้งหมดนะครับ ผมก็ ใช้ได้ตามคู่มือได้เลยนะครับ เห็นปุ่มเยอะๆแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องเรียนรู้การใช้งานของมันนะครับ เวลาที่ต้องใช้งานจริงๆนะครับ จะได้ใช้งานได้ไม่สับสนนะครับเอาละครับ อยากได้รถสวยคุ้มค่าราคาถูกใจต้องที่นี่ Win Auto แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ